โอเคครับสวัสดีครั้งที่ผมนายปริศอยู่เกมที่ชื่อว่า Seven Knight ครั้งนึงผมก็ครั้งนี้เรามาเปิดกาชาอีกแล้วนะเออาร์นี่เราซัดแต่กาชานะผมก็เดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์คลังนิดนึงนะฮะโอ้โหความโลกความลกนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์แป๊บ โอเคเคลียร์มาเราจะเปิดแพ็คนี้กัน Step Up แบบของอัศวินพิเศษโรโรนะผมก็โรโรเนี่ยเป็นอัศวินจากประเทศอะไรจำไม่ได้ละแต่คิดว่ามันน่าสนใจมากนะผมรวมยอนทีด้วยไปเฮ้ยเดี๋ยวก่อนยอนทีมันนี่นี่หว่าโอ้ สเต็ปอัพ ไป ลุยครับ มันต้องมีอะไรดีๆออกมามั่งเลยวะแต่คือถ้าเกิดไม่ออกเลยอย่างน้อยก็การันตีโรโรแหละครับไป แน่นอนตาม step ต้องเปิดนี่ทิ้งก่อน ฮึบ โอ้โหไม่ใช่เลยคาริน ไม่มีแสงออกอ้ากวนอูห้าดาว และเป็นโอ้โหอะไรเนี่ย โอ้โหมังกร ไอ้นี่แน่เลยอูซ่ง เจ็บเหลือเกิน ต่อครับ โอ้โห สองใบ เอ่อไอเนี่ยชื่ออะไรนะนั่นไงขงเบ้งโตแล้วลืมชื่อบอกไปถูกตอนแรก โอ้โหโจ๊กเกอร์ ใบสุดท้าย อสุรา สองสามศูนย์เพชรอ้าวเต็มแล้วเดี๋ยวไปเคลียร์ก่อนครับ โอเค step up ต่อไป โอ้โหจี๊ดเลย สามดาวล้วนๆแล้วก็มาเป็น เฮเลเนีย และเป็น อากอนปะเอ้ยโขบ สี พี่ดำ โอ้โหได้ธาตุน้ำมาอันหนึ่งเป็นของปลอบใจ ขอบใจมาก โอ้โหลาเนีย โอ้โหชาเลนเดอร์เฮ้ย อะไรอะ ลิโป้แน่เลยว่ะ <laughs> ลิโป้ โอเค ได้ลิโป้มาตัวหนึ่งก็ยังดีครับ เหลืออีกห้ารอบนะฮะเราก็จะได้เป็นโรโรแน่นอนเพชรพอแล้วบอกไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยไปหาเพชรเพิ่มคิดว่าจะหาทันปั่นทันเหรอครับ มา ไปขอเคลียร์ของอีกหนึ่งรอบแล้วผมเดี๋ยวกลับมาเคลียร์กันโอเคได้ลิโป้มาถือว่ารับได้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์รับได้ครับ กินโชว์ด้วยอ่ะ มาต่อดีครับลุย อุปกรณ์จากวัดหกดาวโอเค รอบนี้ยังไง เปิดมาเป็นใบแรก อันนี้แน่เลยว่ะตัวน้ำแข็งอ่ะ อ่ากูฟี่ ไม่มีแสงครับ วารอน โอ้ตัวฮิวลีน่า ใบสุดท้ายเป็น อือหืออากอน โอเค รอบที่หกป่ะวะเฮ้ยรอบนี้มาเยอะ ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่ ใบแรกมาโอ้โหอากอน โอ้โหนี่ได้เลยอาเนียตอนแรกจะบอกอาเนียไม่ใช่ ชาเลนเดอร์โอ้โหชาชัลเลอร์ อะไรอะลีโอใบสุดท้ายเป็นไม่มีแสงครับเนีย เนียซ้ำเอ้า เอ้าเอ้ยเมื่อกี้นึกว่าหมดแล้วเอส เออลิโป้กับเอสคุ้มคุ้ม โอเคเลยครั้งสุดท้ายไม่พอหนุ่มเดี๋ยวขอไปเก็บผงเก็บเพชรเรียบร้อยก่อนเดี๋ยวกลับมาเปิดกันต่อครับไป ผมนี่แทบหลับรอเลยมาครั้งสุดท้ายกันนะผมตอนนี้เพชรพอแล้วเอ้ยรูบี้พอแล้วหนุ่มมา เอา ของเต็มขอโทษไม่ตั้งใจ เคลียร์แป๊บ ลุยอ่ะ เอาแล้ว ขอดีๆครับ มามา น่าจิตวิญญาณแห่งท้องทะเลโรโรนะผม ตามโบนัสอย่างแน่นอน ใบแรกมาเป็น อะไรวะลูลี่นั่นไง ลูซี่เอ้ยเดซี่ โอ้โห เอลินแล้วก็ไม่โอ้สิ้นหวัง โอ้ยเอเลียวโอ้ย <laughs> โอเค ถือว่าได้อะไรโรโรแล้วนะผมไม่เป็นไรจุดเป็นไปตามคาด โรโร ไปดูความสามารถโรโรกันดีกว่าครับ อ่าต้องกดที่ content ใช่ไหม แล้วก็คู่มือผลิตพิเศษ ยอดมือที่ซ่อนเร้นโรโร ดู awake ก่อน ดูตัวอย่าง skill awake เขานะผมสร้างความเสียหายทางเวท หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทั้งหมดสองครั้งได้ผลทะลุ buff ใน option พี วี พี จะเป็นโหมดจะเป็นโจมตีแบบ critical นะผมบังคับ critical มา เฮ้ยโคตรเท่เลย อู้ มังกรน้ำ skill หนึ่งสร้างเสียหายเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีเวทให้แก่ศัตรูทั้งหมดเป้าหมายติดนาพิษที่สร้างเสียหาย หกร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีเวทนานสอง turn ในอัตราที่กำหนดขจัด debuff ให้แก่ศัตรูในทีมทั้งหมด แก้ debuff ฝ่ายเราด้วยนะครับถือว่าใช้ได้เลยเป็นฮีโร่เป็นอะไรอัศวินสายเวทที่โอเคเลยแหละอยากได้เหมือนกัน แล้วก็ skill สองถ้าเสียหายทางเวท ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีให้แก่ศัตรูสามตัวจำนวนสองครั้งโดยไม่สนรับป้องกันและการตีแบบ critical บังคับ critical ครับ ตูม ล้าง buff เหรอ work กันนะน่าสนใจ แบะ โอเค passive ลดค่าความเสียหายจากการโจมตีทะลุ buff ให้แก่สิ่งในทีมประเภทเวท สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จำนวนสามครั้งนะผม ค่าความเสียหายที่มี option ดังกล่าวรวมอยู่ด้วยจะลดลงทั้งหมดโอ้โหสุดยอด ขอเป็นทะลุ buff อะลด damage ลง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับสามครั้งทำให้สิ่งในทีมประเภทเวทได้รับความแม่นยำนานหก turn นะผมทำให้ตัวเองได้รับ buff ที่ทำความเสียหายทั้งหมดสองเฮ้ยหกครั้ง buff ถ้าอาแม่นยำเนี่ยมันก็เป็น buff ที่เอาไว้ฆ่ากล้าครับพวกที่มีอา skill หลบอะครับผมที่แบบเพิ่มความเพิ่มการหลบหลีกอะไรอย่างเงี้ย option พี วี พี เพิ่มความเสียหายให้แก่สิ่งในทีมเวท ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแม่งกลายเป็นตัว พี วี พี ชั้นเยอะชั้นเลิศเลยเนี่ยเอามาแทนตัวอึดเอาแทนพวกลินได้เลยอะ ถ้ามีโลโลนี่ลินบอกเลยลินนี่เราอ่อนแอไปเลยอะ โหหนูลินหนู หนูลินเราสี่หกด้วย แหม่ขออวดหน่อย หนูลินอยู่ไหนวะ โอ้โหหนูลินเรา หนูลินเรานี่คือแบบเพิ่มตีเวทห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะทุกทุกโหมดนะนี้เออถ้าเราใส่สิบหกสิบสองครั้งเออจำนวนครั้งที่โจมตี เมื่อตีปกติมันอัตราถ้าเกิดตาบอดตาบอดเนี่ยมันยังมันยังคงที่อยู่ความตาบอดเราเนี่ยสุดยอดอยู่นะครับอันนี้ก็โจมตีทะลุป้องกันแล้วก็ไม่โจมตีเป็น critical แต่ไม่ทะลุ buff นะครับส่วนอันนี้ก็ ระเบิดความเสียหายบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage เอ้ยของเลือด เป้าหมายจะถูกสุบการจัดรูปแบบใหม่เนาะแรงบอกเลยว่ายังไงก็แรง ถ้าเกิดมีเวกจะแรงมากเลยปัญหาคือไม่มี โอ้ม มังกรเจลินเราก็โหดอยู่แล้วเว้ย เฮ้ยไงล่ะนี่คือความอวยล้วนๆไม่มีเงินเจือปนเนาะ บางบางบาง ป่ะพอเลิกโอเครู้จักถึงหน้าสมนายเป็นจุดเกมที่ชื่อว่า Seven Knight เนาะก็ครั้งหน้าเดี๋ยวเรามาเปิดเปิดเอ้ยผู้ที่ไม่รู้จักเดี๋ยวค่อยไปเล่นกันโอเคเรามาต่อข้างหน้าแล้วกันเนาะกับการเปิดกาชาการเปิดกาชาปองอีกแล้วเนาะครั้งนี้ก็ขอลาไปที่นี้ผมบ๊ายบายครับก็ฝากกดไลค์ subscribe กำลังใจหน่อยแล้วก็ฝากไปที่ชมกันพัฒนาผลงานต่อไปผมบ๊ายบายครับเย้